สวัสดีค่ะ มาพบกับครูวิวในวิชาสังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรม EP 10 แล้วนะ ไป ไปไป เอา2 นาทีหยิบสมุดให้พร้อมใบงานให้พร้อม อุ๊ย วันนี้มีข่าวดีมาบอกอีกแล้ว ไม่ต้องจดในสมุดนะคะ หยิบใบงานที่ 11 ขึ้นมาเลย คุณให้ความซ้าย ใบงาน 11 หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวครูจะเอาให้ดูแต่ครูวิวขอถามคำถามก่อนจำได้หรือเปล่าศาสนาหมายถึงอะไร ลัทธิความเชื่อของมนุษย์เองถูกต้องเก่งมากอ้าวถามต่อเนี่ยถ้าครูวิวถามอย่างเงี้ยทุกวันแล้วหนูตอบทุกวันนะครูบอกเลยว่าข้อสอบครูวิวง่ายมากนะคะไม่เชื่อถามที่ปีที่แล้วได้เลยครูวิวสอนยังไงออกสอบอย่างนั้นแน่นอนนะคะอ้าวมาครูขอถามต่อนะคะลูกถามว่า มรดกทางด้านวัฒนธรรมแบ่งออกเป็นกี่ประเภท ถูกต้องแบ่งออกเป็น2ประเภทประเภทแรกก็คือทางด้านรูปธรรมจับต้องได้กับอีกอันหนึ่งทางด้านจิตใจใช่ป่ะคือการทำบุญทำทานการไหว้พระอะไรเป็นต้นใช่ไหมคะลูกถามต่อพระพุทธเจ้า มีหลักธรรมแรกในพระพุทธศาสนาคือหลักธรรมอะไร หลักธรรมอะไรนะ เอ้ย ครูภูมิใจมากหน้าครูวิวบานหนักเข้าไปใหญ่เลยหลักธรรมแรกในพระพุทธศาสนาคืออริยสัจสี่นั่นเอง อ้าว ช่วงนี้ครูอ่ะจะไม่ค่อยได้อยู่โรงเรียนนะเพราะว่าโควิดเนาะแล้วโรงเรียนเรากำลังจะทำความสะอาดนะคะลูกกำลังบิ๊กคลีนนิ่งเลยนะคะฉีดพ่นทุกหย่อมหญ้าครูก็เลยมาอัดอยู่ที่บ้านนะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะจ๊ะ อ้าวไปต่อถามต่อจำได้หรือเปล่าศาสดาของศาสนาไหนไม่มีศาสดาจะไม่มีจ้า คำตอบคือ อะไรนะ ถูกต้อง ศาสดาที่ ศาสดาใดนะคะที่ไม่มีศาสดาขอโทษลูกศาสนาใดที่ไม่มีศาสดาคำตอบคือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเอง แต่นับถืออะไรเทพเจ้าสามพระองค์คือหนึ่งพระ พรหมผู้สร้างพระวิษณุผู้รักษาและพระศิวะผู้ทำลายนั่นเองนะจ๊ะ ศาสนาพุทธกับศาสนาพราหมณ์เกิดขึ้นที่ประเทศ ถูกต้องอินเดียจ้า เอ้าแล้วศาสดาของศาสนา อิสลามล่ะคือใคร คือใครนะยาซีน ท่านนบีมูฮัมหมัดนั่นเองแล้วศาสดาของศาสนาคริสต์ล่ะคือใคร ใครนะยาซีน ยาดา ถูกต้องลูกพระเยซูนั่นเองนะคะอ้าวเราทวนไปคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราขอทวนของ EP 9 ที่เพิ่งผ่านมาบ้าง เขาบอกว่าหลักธรรมนะคะที่เกี่ยวกับการไม่ทำความชั่วที่อยู่ในโอวาท3จำได้หรือเปล่าโอวาทหมายถึงอะไร โอวาท3หมายถึงอะไรจ๊ะ ถูกต้องโอวาท3หรือโอวาทหมายถึงครูขอย่อตัวเล็กนิดนึงตึงตึง <laughs> หมายถึงคำแนะนำคำตักเตือนคำกล่าวสอนจำให้ดีนะโอวาท3มี3ข้อแต่เราเรียนข้อแรกไปแล้วใน EP ที่9คือวันจันทร์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะก็คือ1การไม่ทำความชั่วใช่ไหมลูกนี่เลย นะคะหลักธรรมของการไม่ทำความชั่วข้อแรกของโอวาท3ก็คือมีหลักธรรมอะไรบ้าง1เบญจศีล2อบายมุข4 3อคติ4ผู้อยู่ถามเบญจศีลคืออะไร แอดแอด แอดแอดข้อห้ามหรือข้องดเว้นนั่นเองใช่ไหมคะเบญจศีลมีกี่ข้อนะ มีข้อนะแฟนดี มีข้อคะยาย่า เจโซเฟียมีกี่ข้อ เบญจศีลมี5ข้อเรามาดูดีกว่าเบญจศีลหรือศีล5มีทั้งหมด5ข้อนะคะ1เว้นจากการฆ่าสัตว์2เว้นจากการลักทรัพย์3ไม่ประพฤติผิดในกาม4ไม่พูดปด5ไม่ดื่มสุรานั่นเองจำได้เปล่าที่ครูบอกว่าให้จำแบบเนี้ยแต่ว่ามันคือไม่ถูกเท่าไหร่อ่ะจำได้ไหม1ไม่ฆ่าสัตว์ถ้ายุงกัดเราก็ตบเฮ้ยข้อ2ไม่ลักทรัพย์ถ้าเขาหลับเราก็หยิบเฮ้ยข้อ3ไม่ประพฤติผิดในกามถ้าแฟนเขาไม่อยู่โทรมาหาแล้วนะข้อที่4ไม่พูดปดถ้าเราตดบอกว่าแบบเอ้ยข้อ5ห้ามดื่มสุราถ้าไม่เมาเอาอีกขวด ซึ่งเป็นข้อที่ไม่ควรทำนั่นเองนะคะต่อมา หลักธรรมที่2ก็คือ อบายมุข4อบายมุขคือหนทางแห่งความชิบหายหรือหนทางแห่งความเสื่อมนั่นเองชิบหายหรือเสื่อมยังไงล่ะมาดูกันเลย1ก็คืออบายมุข4มี4ข้อใช่ไหมลูก1คือการเป็นนักเลงหญิงคือการประพฤติตนเป็นคนเจ้าชู้ถ้าทำไม่ถูกทำนองคองธรรมก็อาจจะนำความเสื่อมหรือความชิบหายเข้ามาในชีวิตเราได้นะคะ2การเป็นนักเลงสุราคือผู้ที่ชอบดื่มของมึนเมาต่างๆนั่นเองนะคะพอเมาแล้วเนี่ยเดินเซพูดจาไม่เข้าหูนู่นนั่นนี่ก็เกิดการทะเลาะวิวาทเกิดการทำร้ายร่างกายนั่นเองนะคะ 3ก็คือการเป็นนักเลงการพนันนะคะก็คือชอบเล่นการพนันหวยก็ถือว่าเป็นการพนันอย่างหนึ่งนะลูกมีได้มีเสียก็คือการพนันนั่นเองนะคะเล่นมากๆก็อาจจะทำให้เกิดหนี้เกิดสินนะคะแล้วก็เจ้าหนี้ก็ทวงหนี้เกิดการตบตีแย่งชิงกันไปเรื่อยเปื่อยเลยนะคะส่วน4ก็คือการคบคนชั่วเป็นมิตรนั่นเองนะคะตามสำนวนไทยบายนะออกสอบนะออกสอบนะออกสอบนะการคบคนชั่วเป็นมิตรคือตรงกับสำนวนไทยที่มีชื่อว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนั่นเองถ้าคบคนดีก็จะพาเราไปในทางที่ดีแต่ถ้าเราคบคนชั่วก็จะพาเราไปในหนทางแห่งความชิบหายและเสื่อมลงไปนั่นเองนะจ๊ะ ทวนทวนทวนนะจ๊ะอ่ะมาอันต่อมาอคติสี่อคติคืออะไรอคติคือความลำเอียงจำได้เปล่า <laughs> คือความลำเอียงลำเอียงอคติสี่ก็แสดงว่ามี4ข้อลำเอียงอะไรบ้าง1ฉันทาคติลำเอียงเพราะว่ารักรักมากก็เลยลำเอียงไม่รู้ผิดรู้ถูกลำเอียงเพราะรักไปแล้ว2โทสะคติคือลำเอียงเพราะไม่ถูกขี้หน้าเหม็นขี้หน้าไม่เอาไม่ชอบอย่างนี้ก็คือโทสะคตินะคะ3ก็คือโมหคติคือลำเอียงเพราะความโง่เขลานั่นเองนะคะก็คือไม่คิดไตร่ตรองให้ดีและสุดท้ายภยคติคือลำเอียงเพราะความกลัวกลัวที่จะพูดความจริงนะคะกลัวว่าพูดไปแล้วจะเกิดผลกระทบอะไรต่อเรา จำได้ไหมที่ครูบอกว่าถ้าขาดหลักธรรมใดนะที่สังคมวุ่นวายที่สุด วันนี้ใช้การตบมือนะกระดิ่งลืมอยู่ที่โรงเรียนเดี๋ยวค่อยกลับไปเอา <laughs> อ้าวอคติสี่ใช่ไหมคะลูกหลักธรรมที่ถ้าประเทศไหนขาดหลักธรรมเนี้ยประเทศนั้นวุ่นวายเลยก็คืออคติสี่นั่นเองนะจ๊ะ โอเคไหม อ้าววันนี้ไม่เป็นการเสียเวลาหยิบใบงานที่11ขึ้นมาเลยครูวิวขอทำเป็นตัวใหญ่นิดนึงแอบ อ้าวแอบ ปั๊บ อ้าวมาดูนี่เลยนะคะใบงานที่11นะคะลูกหยิบมาเลยหน้าตาก็จะมีตุ๊กตุนตุ๊กตาที่เป็นฝนๆอย่างนี้นะลูกนะแล้วก็จะมีเขียนว่าเป็นข้อที่2ใช่ไหมคะการทำความดีให้ถึงพร้อมหนูหยิบขึ้นมาเลยแล้วไม่ต้องจดสมุดนะเอาใบงานนี้ขึ้นมาแล้วจดลงไปเลยนะคะลูกนะโอเคไหม อ่ะวันนี้ทรงผมครูแบบแปลกๆอ่ะโอเคนะอันนี้คือหน้าที่1นะและนี่หน้าที่2หน้าที่2ครูจะให้คุณทำเป็นแบบฝึกหัดนั่นเองนะจ๊ะครูขออนุญาตย้ายกลับมาตัวแค่นี้ดีกว่านะจ๊ะโอเคไหม อ้าวหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย หยิบอย่าง อ้าวไปแล้วนะ อ้าวโอ้วันนี้ครูเป็นทุกอย่างของตัวเองเลยทีเดียวอ้าวมาดู อ้าวมาพร้อม อ้าวครูขออนุญาตย้ายตัวเองกลับมาฟืบอ้าวทำไมครูตัวเป็นอย่างนี้ล่ะ ทำไมครูมีเงาเงาอะไรอยู่ในชีวิตนี้แล้ว อ้าวมาวึบ อ้าวครูขออนุญาตกดหน้าจอลงมาอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าครูยังตั้งสติกับ กล้องอันนี้ไม่ได้นะคะ อ้าวมาพร้อม อ้าวมาดูเลยลูก นะคะหลักธรรมหลักการทำความดีให้ถึงพร้อมอยู่ในโอวาท3ข้อที่2ข้อที่1คือการไม่ทำความชั่วใช่ไหมลูก2คือการทำความดีให้ถึงพร้อมนะคะมาดูหลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับการทำความดีได้แก่อะไรบ้าง1เบญจธรรม2อิทธิบาท4 3บุญกิริยาวัตถุนะคะครูจะบอกว่าเบญจศีลกับเบญจธรรมเนี่ยเป็นอันที่ตรงข้ามกันเลยเบญจศีลคือห้ามทำเบญจธรรมคือทำ <laughs> โอเคไหม เบญจศีลคือแอดห้ามทำเบญจธรรมคือทำ <laughs> โอเคนะ อิทธิบาทสี่อันนี้สำคัญบอกเลยว่ามีออกสอบนะจ๊ะแล้วก็บุญกิริยาวัตถุ3เบญจศีลมี5ข้อเบญจธรรมเธอว่ามีกี่ข้อมันตรงข้ามกันก็แสดงว่า ถูกต้องลูกก็ต้องมี5ข้อเช่นกัน แล้วอิทธิบาท4ล่ะ เลข4อ่ะมีกี่ข้อ4ข้อแล้วบุญกิริยาวัตถุ3ครูเติมให้มีกี่ข้อ3ข้อง่ายไหม สังคมง่ายมากเลยพระพุทธง่ายมากเลยแต่แค่จำไม่ได้แล้วกันนะ <laughs> อ้าวไปลูกมา อันนี้นะจดลงไปเลยนะลูกนะอ้าว1ลูกเขาบอกว่าหลักทำความดีนะมีเพิ่มอีกก็คือกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธศาสนากับมงคลชีวิตนะคะเราผ่านไปเลยมาดูเบญจธรรม ครูขออนุญาตย้ายตัวเองกลับมาอยู่โซนตรงนี้นะจ๊ะขออนุญาตนะจ๊ะ อ้าวครูอนุญาตกลับมาโซนนี้ปึ๊บ โอเคไหม โอเค เบญจธรรมหมายถึงอะไรหมายถึงข้อควรปฏิบัติในการทำความดี5ประการ เบญจธรรมคือทำจำได้เปล่าเบญจธรรมคือทำความดี5ประการข้อควรปฏิบัติ5ประการมีอะไรบ้างมาดูกันเลย เบญจธรรม1ก็คือเมตตากรุณาคือให้ความรักความปรารถนาดีต่อผู้อื่นก็คือมีความเมตตากรุณานั่นเอง2สัมมาอาชีวะครูจะย้ายไปอยู่ไหนได้ของตรงโลกใบนี้ครูย่อตัวดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเธอจะมองไม่เห็นอ้าว2คือสัมมาอาชีวะคือการประกอบอาชีพที่สุจริตคุณจำได้ไหม เบญจศีลตอนแรกคือห้ามฆ่าสัตว์2ห้ามลักทรัพย์ใช่ไหมเบญจธรรมคืออะไรอันที่1 คือความเมตตากรุณามีความรักต่อผู้อื่น 2สัมมาอาชีวะคือประกอบอาชีพสุจริตเห็นไหมครูบอกแล้วว่า2อันเนี้ยมันเป็น vs กันอะ vs คือแบบว่าต่อสู้ตรงข้ามกันอย่างเงี้ยนะเหมือนน้ำเงินฝ่ายน้ำเงินกับฝ่ายแดงอะไรเงี้ยนี่ก็คือฝ่ายดำกับฝ่ายขาวประมาณเนี้ยโอเคไหมอ่ะอันที่3เดาดิอันที่3ของเบญจศีลก็คือไม่ประพฤติผิดในกามเบญจธรรมจะเป็นอะไร ข้อ3เบญจธรรมคือกามสังวรคือสำรวมในกามยินดีในคู่ครองของตนคือ อยู่ในทำลองคองธรรมรักคนไหนชอบคนไหนก็รักคนนั้นมีสามีเดียวมีภรรยาเดียวนะคะก็คือรักเดียวใจเดียวนั่นเองนะจ๊ะ4คือสัจจะคือพูดความจริงและ5ก็คือ สติสัมปชัญญะคือความระลึกได้และรู้ว่าสิ่งใดควรทำหรือไม่ควรทำนั่นเองโอเคไหม ตรงข้ามหมดเลยถ้าเธอจำเบญจศีลได้เบญจธรรมเธอก็ต้องจำได้โอเคไหม นะ1เมตตากรุณา2สัมมาอาชีวะ3กามสังวร4สัจจะ5สติสัมปชัญญะนั่นเองเอ้า ใครไม่ทันทอดไว้แล้วจดลงในใบงานนะจ๊ะวันนี้แอดไม่ต้องจดสมุดนะจ๊ะไม่ต้องจดสมุดนะจ๊ะ ให้สวัสดีจดก่อนป่ะ อยู่ที่ใด ไปหา ครูเอาขึ้นไปหน่อยได้ไหม ตรงนี้โอเค คัดไกลๆไปต่อแล้วนะ ต่อมาอันที่สองก็คือบุญกิริยาวัตถุ3มีกี่ข้อนะที่ครูใบ้ให้แล้วถูกต้องลูกมี3ข้อมาดูเลย เขาบอกว่าบุญกิริยาวัตถุหมายถึงหลักการทำบุญ อันที่เป็น ผลเป็นสำเร็จผลแห่งความสุขเอาใหม่นะบุญกิริยาวัตถุหมายถึงหลักการทำบุญอันเป็น ที่สำเร็จผลแห่งความสุขบุญคืออะไรคำว่าบุญคือความดีมี3ประการเดี๋ยวเรามาดูว่าบุญกิริยาวัตถุ3ประการมีอะไรบ้าง อันนี้ให้จดนะลูกนะลงในใบงานนะคะบุญกิริยาวัตถุ3หมายถึงหลักการทำบุญ อัน เป็นที่สำเร็จผลนะคะแห่งความสุขบุญคือความดี การทำบุญก็คือการทำความดีแล้วบุญนั้นจะส่งผลดีให้คุณในอนาคตนั่นเองนะคะเอามาดูมีอะไรบ้าง ข้อที่1ทานมัย ครูจะใช้ เป็นคำพูดง่ายๆนะครูจะเรียกทานไหม ทานไหมอะ ทานไหมคืออะไรคือการบริจาคการให้ทานนั่นเองเขาบอกว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักคือการให้ทานเขาบอกบุญสำเร็จได้ด้วยการให้หรือการบริจาคนั่นเองทานไหม ให้ทานนั่นเองนะจ๊ะครูจำอย่างนี้นะ2 ศีลละไมหรือศีลไหม คือเป็นผู้สำเร็จ ด้วยการรักษาศีลหรือเปล่านะคะบุญกิริยาวัตถุนะศีลละไมก็คือบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลนั่นเองและสุดท้าย3คือภาวนามัยภาวนามัยคืออะไรภาวนามัยก็คือ บุญสำเร็จด้วยการภาวนานั่นเองนะคะก็คือง่ายๆว่าทานไหมศีลไหมภาวนาไหมให้ทานบริจาคไหมรักษาศีลไหมภาวนาหรือเปล่าล่ะ นี่แหละคือบุญกิริยาวัตถุ3บุญกิริยาบุญคือ ความดีคือการทำความดีนั่นเองจ้า อ้าวไปต่อเลยใครไม่ทันพอดนะเขียนลงในใบงานนะ ข้อนี้สำคัญ โอ้โหตบมือดังไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าเจ็บละ อิทธิบาทสี่ออกสอบ 100% 100% ดอกจันลงในใบงานด้วยนะจ๊ะดอกจันลงในใบงานด้วยนะจ๊ะอิทธิบาทสี่คือไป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  มีอะไรบ้างหนึ่งฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาจำไว้อิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาฉันทะคืออะไรรัก ความรักงานที่ทำ วิริยะคือความขยันหมั่นเพียรจิตตะคือเอาใจใส่วิมังสาคือพิจารณาไต่ตองในสิ่งที่ทำอยู่เสมอ 100% ออกสอบ 100% นะคะหลักธรรมนี้เหมาะสำหรับนักเรียนที่สุดเหมาะสำหรับผู้ที่ทำงานหรือการเรียนต่างๆอิทธิบาทสี่สำคัญนะลูกนะดอกจันออกสอบ 100% 100% อิทธิบาทสี่มีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเอ้าค่ะ ฉันทะคือรักงานรักงานรักงานวิริยะความเพียรพยายามวิริยะความเพียรพยายามจิตตะคือความเอาใจใส่กับงานความเอาใจใส่กับงานเรียกว่าจิตตะและสุดท้ายวิมังสาคือพิจารณาไตร่ตรอง นะจ๊ะออกสอบ 100% นะจ๊ะอย่าลืมจดกันด้วยนะจ๊ะไปไป เอามาดูอิทธิบาทสี่นี่มาแล้วฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาผ่านไปแล้วนะจ๊ะมาดูนี่ อิทธิบาทสี่หรือเราจะเป็นย่อๆได้อย่างนี้ลูกคือพอใจทำตั้งใจทำใส่ใจทำและมั่นใจทำนั่นเองอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาพอใจทำตั้งใจทำใส่ใจทำและมั่นใจทำนั่นเองไป อิทธิบาสีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาพอใจทำพอใจทำตั้งใจทำใส่ใจทำมั่นใจทำเด้อ อ่ะ มาต่อเลยนะลูกเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ออกสอบนะครูบอกแล้วนะออกสอบ 100% นะไปดอกจันในใบงานเธอด้วยนะ อ้าวกตัญญูต่อพระพุทธศาสนาก็คือทำบุญตักบาตรตามวันเข้าพรรษาแต่ครูบอกเลยว่าศาสนาที่ชิลที่สุดนะคือศาสนาพุทธนึกอยากทำบุญทำนึกอยากทำทานทำนึกว่าวันนี้ไม่สะดวกทำก็ไม่ทำเพราะบอกแล้วว่าอยู่ที่ใจเรานะคะครูเคยสอนแล้วใช่ไหมว่ากรรมหมายถึงอะไรกรรมหมายถึง การกระทำทางกายวาจาหรือใจที่ประกอบด้วยเจตนาถ้าเราไม่เจตนาถามว่าเกิดกรรมไหมไม่เกิดกรรมนะลูกเพราะบอกแล้วศาสนาพุทธอยู่ที่ใจนะคะอ้าวคราวนี้ขอขึ้นหนึ่งเรื่องคือมงคลชีวิตมงคลชีวิตคืออะไรเขาบอกว่ามงคลชีวิตหมายถึงเหตุแห่งความสุขและความเจริญก้าวหน้าของชีวิตก็คือชีวิตมีมงคลนั่นเองก็คือมีความสุขความเจริญก้าวหน้า มีอยู่38ประการโอ้ ครู วันนี้เรียน38ประการ38ข้อเลยบ่ ไม่ลูกป.5 เราเรียนแค่3ข้อเองจ้าจาก38นะปล่อยให้ป.อื่นเขาเรียนต่อไปบ้างนะลูกเนาะอ้าว มงคลชีวิตของเราเหตุแห่งความสุขความเจริญก้าวหน้าป.5 เรียน3ข้อทำไมเราชอบชู3นิ้วอ่ะเราไม่ได้เป็นอะไรทางการเมืองนะลูกนะแต่ว่ามันชอบลงเลข3ตลอดเลยอ้าวอันที่1คือใฝ่รู้ใฝ่เรียน คือตั้งใจที่จะเรียนรู้เฮ้ยอันนี้ไม่ต้องแปลความหมายเนาะเราก็น่าจะตอบได้เนาะ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนคือตั้งใจที่จะเรียนรู้หรือสนใจใคร่รู้ในสิ่งต่างๆความสนใจใฝ่รู้เนี่ยเป็นสิ่งนำความเจริญก้าวหน้ามาให้ทุกคนจริงไหมลูกถ้าวันใดวันหนึ่งเราหยุดอยู่กับที่ไม่เรียนไม่เอาอะไรไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นถามว่าจะมีความเจริญในการก้าวหน้าไหม ไม่มีเมื่อสมมติว่าทุกคนบอกเฮ้ยจบป.5 ก็พอแล้วเราไม่เรียนแล้วเราไม่อยากเรียนแล้วเราเบื่อถามว่าคุณจบแค่ป.5 คุณจะได้ทำงานเป็นอะไรอ่ะ คุณจะได้ทำงานสบายหรือคุณจะได้ทำงานลำบากอ่ะคุณถามแค่เนี้ย ใช่ไหมลูก คนจบป.3 ป.4 ก็มาเป็นกรรมกรแบกหามหรือว่ามาทำงานที่ต้องใช้แรงงานหนักๆถามว่า พวกเขาก็ไม่ใช่ว่า เขาไม่อยากเรียนนะลูกแต่สมัยก่อนมันไม่ได้มีโอกาสให้เรียนเหมือนสมัยเนี้ยคือครูบอกว่าพวกคุณอ่ะโชคดีมากที่พ่อแม่พวกคุณอ่ะ พยายามหาเงินทำงานอ่ะให้คุณได้เรียนหนังสือค่าเทอมของเราก็ไม่ใช่ว่าถูกใช่ไหมลูก ดังนั้นอ่ะหนูต้องตั้งใจเรียนเหมือนครูอ่ะตอนเนี้ยครูรู้สึกว่าครูจะทำยังไงที่ให้พวกคุณอ่ะได้ความรู้มากที่สุดครูก็เลยจะตั้งใจพยายามทำ PowerPoint ให้ดีตั้งใจพูดตั้งใจสอนเพื่อให้คุณได้ความรู้ที่ดีที่สุดเพราะมันจะต่อยอดไปถึงอนาคตในชีวิตของคุณใช่ไหมคะ บางคนบอกจบม.3 หนูไม่เอาแล้วครูถามว่ามันก็จะทำงานได้ดีขึ้นแค่ระดับหนึ่งถูกไหมลูกแต่ถ้าหนูจบมหาวิทยาลัยปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกคุณได้เป็นหัวหน้าคน ถามว่างานคุณก็จะสบายขึ้นแล้วเงินเดือนที่คุณได้รับมามันก็จะเยอะขึ้นจริงไหมคะ ใช่ไหมลูกขนาดครูจบปริญญาตรีแล้วอะ จนถึงตอนเนี้ยครูเรียนปริญญาโทจนครูจบปริญญาโทแล้วถามว่าอนาคตข้างหน้าครูจะต่อปริญญาเอกไหมครูบอกเลยว่าถ้ามีโอกาสหรือถ้าคุณครูเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่งครูก็อยากไปเรียนปริญญาเอก ครูอยากเรียนให้ได้มากที่สุดเท่าที่ครูจะเรียนได้เพราะครูรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการเรียนรู้อะลูกเหมือนตอนเนี้ยครูหลายท่านไม่ออนไลน์ไม่เป็นแต่ช่วงเนี้ยคือครูทุกคนก็ต้องขวนขวายเพื่อจะออนไลน์ให้พวกหนูถูกไหม ทุกคนก็ต้องมาพัฒนาการนี่แหละลูกคือ ความใฝ่รู้ใฝ่เรียนนั่นเองนะคะ อ้าวต่อมาการงานไม่อากูลครู การงานไม่อากูลไม่อากูล อากูลคืออะไรอะไร กากากาอากูลกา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  อากูลคืออะไรครูมาไม่ต้องตกใจช่วยอากูลแปลว่าคั่งค้าง แสดงว่าการงานไม่อากูลก็คือการงานไม่คั่งค้างใช่ไหมก็คือการทำงานไม่คั่งค้างคือการมีความรับผิดชอบทำงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จตามเวลาที่กำหนด ซึ่งห้องเราป 5/1 ป 5/2 ป 5/3 3ห้องเลยครูตรวจงานแล้วครูแบบว่าโอ้โหสบายใจมากล้อเล่นลูก <laughs> คืองานค้างเพียบเลยนะคะลูก2 สัปดาห์นี้ที่คุณได้งานไปวิชาไหนมีหนูก็ทำให้เป็นปัจจุบันวิชาไหนที่ไม่มีแล้วหนูก็เอางานเก่าที่หนูค้างเนี่ยมาส่งแล้วเราจะพบกันอีกทีคือวันที่4 สิงหาใช่ไหมคะหนูเอาไปงานทั้งหมดมาส่งเลยนะลูกพอครูเขาเห็นว่ามีงานครบครูเขาจะกลับไปย้อนแล้วติ๊กเช็คให้ครูบอกแล้วนะว่าเรียนออนไลน์ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งอื่นนะคะลูกเพราะอาจจะต้องสอบออนไลน์ด้วยนะคะผลทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณนะคะถ้าคุณเข้าเรียนคะแนนคุณเข้าเรียนคุณมีแต่ถ้าคุณส่งงานด้วยคะแนนส่งงานก็จะมีแต่ถ้าคุณไม่ส่ง คุณก็ไม่มีคะแนนส่งงานของแต่ละวิชานะ เตรียมใจไว้นะคนที่การงานอากูลนะต้องรีบทำนะให้เกิดการงานไม่อากูลนะจ๊ะ อ้าวข้อสุดท้ายเรามี3ข้อขันติแปลว่าอะไรขันติแปลว่าความอดทนจำไว้ขันติอดทนขันติอดทนขันติอดทน ออกสอบจ้ะออกสอบขันติแปลว่าอดทนนะจ๊ะ ความอดทนขันติคืออะไรคือมีความอดทนต่อความเหนื่อยและความยากลำบากความอดทนแบ่งออกเป็น4หัวข้ออดทนนะขันติแบ่งเป็น4หัวข้อย่อยนะก็คืออดทนกับความเหนื่อยยากลำบากมี4ข้อมีอะไรบ้าง1อดทนต่อความลำบากตรากตรำต่างๆเช่นอดทนต่อสภาพทางธรรมชาติเวลาทำงานคือร้อนหนาวฝนที่ครูบอกไงเห็นไหมมันเอื้อมมันเชื่อมถึงกันหมดเลยถ้าเราใฝ่รู้ใฝ่เรียนถามว่าเราจะอยู่ในอากาศร้อนหรืออยู่ในห้องแอร์ลูก ใช่ค่ะส่วนใหญ่เราจะอยู่ในห้องแอร์นะคะแต่ถ้าเราเรียนน้อยหรือเราไม่อยากเรียนเราเป็นคนขี้เกียจ อาชีพในอนาคตคุณได้อยู่ในความร้อนความฝนแน่นอนนะคะอยู่ข้างนอกนะไม่ได้อยู่ในห้องแอร์เหมือนคนที่เขา ตั้งใจเรียนนะลูกนะ2ก็คืออดทนต่อความเจ็บป่วยจะขอโทษค่ะอดทนต่อความเจ็บปวดต่างๆเช่นความไม่สบายกายของเราความเจ็บไข้ได้ป่วยเช่นสมมติว่าช่วงเนี้ยเราต้องระวังก็คือโควิดใช่ไหมคะลูก เนี่ย EP เนี้ยครูจะบอกว่า ครูได้ไปตรวจโควิดมาเพราะว่าครูก็สุ่มเสี่ยงกับ เขาเรียกอะไรนะสภาพแวดล้อมข้างนอกใช่ไหมครูก็เลยไปเช็คร่างกายตัวเองนะคะปรากฏว่าผลออกมาแล้วนะครูไม่ได้เป็นนะจ๊ะ เห็นไหมการฉีดวัคซีนของครู มีผลที่ดีมีผลที่ดีมีผลที่ดีอะไม่หรอกเข็มแรกเท่านั้นลูกเดี๋ยวรอแต่ครูจะบอกว่าไปไหนก็แล้วแต่ยิ่งเนี่ยในช่วงละแวกเราเนี่ยวัตกรรมใช่ไหมคะอนามัยหรือแม้แต่ของครูเนี่ยบ้านครูอยู่แถวตลาดไวท์เฮาส์เนี่ยคือเสี่ยงหมดเลยนะร้านป้าองก็แบบติดกันไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะคือเสี่ยงมากครูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรา save ตัวเองดีกว่าไปตรวจดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าครูต้องมาเจอกับหนูเจอกับผู้ปกครองต่างๆใช่ไหมต้องเช็คร่างกายตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ครูก็เลยตัดสินใจว่าไปก็ได้ไปลองไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะไปลอง swab อะ swab แบบว่าเอา อีไม้ยาวๆอะแทงจมูกกับคอที่เขาเอาไอ้พวกเนี้ยไปอะนั่นแหละค่ะผลออกมาแล้วว่าครูก็ไม่ได้เป็นนะจ๊ะครูก็กังวลไปเนาะเพราะว่าครูก็กลัวนะจ๊ะนี่เองก็คือต้องอดทนต่อความเจ็บปวดต่างๆนะคะ อ่ะก็คือขันตินั่นเองขันติข้อที่1ก็คืออะไรนะ อดทนต่ออะไรนะแวบกลับไปดูซิอดทนต่อความตรากตรำ2อดทนต่อความเจ็บปวดมาข้อที่3คืออดทนต่อความเจ็บใจคืออะไรคืออดทนต่อความโกรธไม่พอใจขัดใจซึ่งเกิดจากการกระทำของผู้อื่นเคยเป็นนะครูเคยเป็น เราโกรธเขาแทบตายนะแต่เขาไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยก็มีนะคะก็คืออดทนต่อความเจ็บใจคือ ทุกคนก็มีอารมณ์ต่างๆกันแต่ละวันอารมณ์ไม่เหมือนกันจริงไหมลูกแต่เราต้องอดทนให้ได้ถ้าเราอดทนได้คุณก็ผ่านข้อหนึ่งของขันติแล้วก็คืออดทนต่อความเจ็บใจนั่นเอง อ้าวและสุดท้าย อดทนต่ออำนาจกิเลสจำได้เปล่ากิเลสกิเลสคืออะไร สมุทัยเห็นไหม มันมาอีกแล้วอะ สมุทัยแบ่งออกเป็น3ใช่ป่ะกิเลส3อันใช่ป่ะคืออะไรนะกามตัณหาภาวะตัณหาและวิภาวะตัณหาจำได้ใช่ป่ะเนี่ยมาอยู่ในขันติอีกแล้วอดทนต่ออำนาจกิเลสคืออดทนต่อความอยาก ต่างๆเช่นอยากได้อยากมีอยากเป็นก็คือ กามตัณหาภาวะตัณหาและวิภาวะตัณหานั่นเองโอเคไหม ไป จดในใบงานเลยนะมีทุกสไลด์ ลงในใบงาน วันนี้ไม่ต้องจดสมุด นี่ลำโพงคู่ใจครู
เดินหน้าเดินซ้ายเดินขวาเดินซ้าย
อ้าวไปต่อค่ะลูกอันนี้คือจบแล้วนะจ๊ะนี่คือใบงานที่หนูจะต้องทำนะครูขอเป็นคนตัวใหญ่นิดนึง <laughs> ฮะ ครูก็ยังปรับสมดุลของกล้องไม่ได้นะครูเนี่ยเดี๋ยวครูไปหาวิธีการก่อน ต้องไปนี้ปะต้องขยับอันนี้ไปนิดหน่อยปะอ่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวถ้าปรับสมดุลของกล้องได้ก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะอ้าวอันนี้คือตัวอย่างใบงานที่เราทำนะ ใครทำเสร็จแล้วยกมือบอกครูด้วย โอเค อ้าวอันนี้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่ พบกันใหม่พบกันใหม่ขออนุญาตปึ๊บปึ๊บ แล้วเราจะพบกันใหม่ในวันจันทร์ที่ 26 นะคะ กรกฎาคม 2564 ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ